ดวงชะตาตามตำราพรหมชาติในครึ่งปีหลัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนไปฟังดวงชะตา รบกวนเจ้าชะตากดติดตาม กดไลค์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการฟังดวงชะตาเรือนต่อๆไป การดูชะตาประจำปีเกิด ถ้าเป็นผู้ชายให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางขวามือ ถ้าเป็นผู้หญิงให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางซ้ายมือ จนครบอายุปัจจุบัน เจ้าชะตาตกแม่มด จากการนับตามตำราพรหมชาติจะเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบสาม สามสิบห้า สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเก้า และ เจ็ดสิบเอ็ด ปี และผู้หญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด สามสิบเก้า ห้าสิบเอ็ด หกสิบสาม และ เจ็ดสิบห้า ปี ดวงชะตาโดยรวม เป็นปีมงคลอีกวาระหนึ่งที่มีดาวมงคลฉายส่อง จึงเป็นโอกาสดีที่ท่านจะใช้ปัญญาและความมุมานะของท่าน ในการยกระดับการงาน ขยายธุรกิจการค้า เพราะจะพบวิถีแห่งความเจริญก้าวหน้า คิดอ่านทำการใดก็จะมีคนช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู ให้พบกับความสำเร็จ การเงินก็มีแนวโน้มดีขึ้น มีการหมุนเวียนคล่องตัว แต่สิ่งที่ท่านควรจะระลึกไว้ก็คือ ความสำเร็จที่ได้มาในปีนี้นั้น ต้องอาศัยความเพียรพยายามของตัวท่านเองเป็นหลัก ท่านจึงต้องรักษาความขยัน หมั่นเรียนรู้ และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ รักษาความมีสัมมาคารวะไว้ อย่าหลงลืมตัว ด้านการงาน ดวงการงานของเจ้าชะตาปีนี้รุ่งเรืองดี ดังนั้นขอเพียงท่านรักษาความขยันอดทน ยืดหยุ่น และพัฒนาตนเองเสมอ ก็จะสามารถพบความก้าวหน้า และพบช่องทางที่ทำให้อนาคตสดใส ท่านที่ทำงานประจำ มีเกณฑ์จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่หากทำธุรกิจของตัวเอง ปีนี้จะมียอดขายและรายรับสูงขึ้น แต่ก็ระวังจะเกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชา ด้านโชคลาภ ดวงการเงินปีนี้จัดว่าดี มีกระแสเงินสดรับไหลเข้าสมบูรณ์ แต่ก็อาจจะเกิดรายจ่ายก้อนโตที่ไม่คาดคิด มาดึงเงินออกจากกระเป๋า ดังนั้นท่านควรกันเงินสำรองเอาไว้แต่เนิ่นๆ เมื่อถึงเวลาจะได้ไม่ต้องบากหน้าไปขอความช่วยเหลือผู้อื่น รายจ่ายต่างๆที่ไม่จำเป็นควรตัดทิ้งเสีย เรียกว่าประหยัดไว้ก่อนดีกว่าพบวิกฤตแล้วค่อยแก้ไข ในช่วงดังกล่าวท่านควรหลีกเลี่ยงการเล่นพนันเสี่ยงโชค และห้ามเซ็นรับรองค้ำประกันช่วยผู้อื่นเด็ดขาด ด้านครอบครัว ปีนี้ดวงครอบครัวพบพลังมงคลมาเยือน เจ้าชะตามีเกณฑ์จะย้ายเข้าเคหสถานใหม่ อาจเป็นที่อยู่หรือร้านค้าของตัวเอง จะมีโอกาสเพิ่มสมาชิกในบ้านหรือซื้อทรัพย์สินราคาแพงเข้าบ้าน มิฉะนั้นก็จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความสำเร็จของคนในครอบครัว ขณะเดียวกันเจ้าชะตาควรระวังปัญหาสุขภาพของผู้สูงอายุ และของเด็กเล็กในบ้านเป็นพิเศษ ส่วนท่านเจ้าชะตาจะเดินทางไปไหนมาไหนนี้ พึงต้องมีสติรอบคอบ ระวังอุบัติเหตุไว้เสมอ ด้านความรัก ท่านจะมีเสน่ห์เป็นที่สนใจของเพศตรงข้าม แต่สำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้ว การมีเสน่ห์ก็ควรบริหารในทางที่ถูกที่ควร อย่าฉวยโอกาสนอกใจคู่ครอง หรือหว่านเสน่ห์กับคนอื่น จนก่อปัญหาตามมาไม่จบไม่สิ้น เพราะนอกจากจะไม่เป็นประโยชน์แล้ว ยังเป็นชนวนก่อปากเสียงกับตัวจริงที่บ้าน จนกลายเป็นปัญหาหนักใจในภายหลัง ดังนั้นท่านควรมีสติ รู้จักยับยั้งชั่งใจ ความควรหรือไม่ควรให้ดี ด้านสุขภาพ ปีนี้ดวงสุขภาพของเจ้าชะตาค่อนข้างดี แต่ก็จะมีเจ็บป่วยเล็กน้อย ท่านควรระวังอุบัติเหตุระหว่างการทำงาน และการเดินทางสัญจรไว้ด้วย ที่สำคัญท่านควรดูแลเรื่องสุขอนามัยและอาหารการกินให้ดี หากมีอาการเจ็บหรือรู้สึกผิดปกติสิ่งใดในร่างกาย ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อจะได้รักษาอาการได้ทันท่วงที นอกจากนี้ควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่าสะสมความเครียดไว้กับตัวมากเกินไป จะพาลให้ล้มหมอนนอนเสื่อโดยใช่เหตุค่ะ เจ้าชะตาที่ตกเรือนแม่มด โดยภาพรวมเป็นปีที่ดีปานกลาง แต่จะโดดเด่นในเรื่องการงานที่มีความก้าวหน้า อย่างไรก็ดีหากช่วงใดมีความเหนื่อยล้าหรือเครียดจากการทำงาน ลองหาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา หรือลองปรับโต๊ะทำงานใหม่ และหาต้นไม้มงคลที่มีใบเรียบกลมไม่มีหนาม มาวางไว้บนโต๊ะจะเป็นการเสริมดวง เปิดทางให้สติปัญญา ทำให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้เจ้าชะตา รับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทาง กำลังใจ คำเตือนสติในการดำเนินชีวิต และหากใครดวงชะตาตกที่เรือนอื่น เรือนไหน อยากฟังคำพยากรณ์ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ พร้อมกับฝากกดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ